พี่หนูเล็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ หายป่วยจากมะเร็งแล้วนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 3-4 นะคะ มะเร็งเนี่ยลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง ได้ทำการผ่าตัดแล้วก็ให้ฉายแสงร่วมกับคีโมนะคะ โดยการทำคีโมไปทั้งหมด 12 รอบนะคะ หลังจากที่หนูเล็กทำไปนะคะ เกิดอาการแทรกซ้อนที่ปอดนะคะ มีปอดอักเสบนะคะ เชื้อราในปอด จึงทำให้ไม่สามารถให้คีโมต่อได้ ก็เลยข้ามการให้คีโม ไปฉายแสงต่อนะคะ จนเสร็จเอฟเฟกต์จากคีโมที่พี่หนูเล็กได้ อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หายใจไม่คล่อง แล้วก็มีอาการปวดกระดูกเป็นอย่างมาก หนูเล็กได้ปรึกษากับครอบครัวแล้วตกลงกันว่าจะรักษาโดยทางแพทย์แบบบูรณาการ หนูเล็กได้พบกับคุณหมอนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตที่ Absolute Health และได้มาทำทรีทเมนต์ที่นี่นะคะจวบจนวันนี้พี่หนูเล็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ หายป่วยจากมะเร็งแล้วนะคะ แต่ก็ยัง maintain ที่จะดูแลตัวเอง ได้ทำโปรแกรม NK CELL นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการส่งเลือดไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเลือดของเรานะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอายุยืนขึ้นนะคะ เป็นโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพมาก เนื่องจากว่า NK CELL เนี่ยเป็นการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เป็นการเสริมภูมิคุ้มกัน เมื่อภูมิคุ้มกันเราดีแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ได้เขาเข้าไปฆ่านะคะ เซลล์ร้ายเซลล์ไม่ดีทั้งหลายในร่างกายของเรานะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ทุกวันนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขสามารถเดินได้คล่องนะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติที่แม้แต่ตอนก่อนป่วยนะคะ ยังสู้ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เราเข้าใจนะคะสำหรับท่านที่ป่วยนะคะ แล้วก็รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะ อยากให้สู้ อยากให้มีแรงมีกำลัง เพราะหนูเล็กก็เป็นคนหนึ่งที่ป่วยเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะ อยากให้ทุกคนเน้นถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องมีสุขภาพที่ดี มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ maintain การทำทรีทเมนต์นะคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้มารู้จัก Absolute Health นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาปรึกษานะคะ มากระตุ้นเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเอง ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญ เพราะภูมิคุ้มกันนะคะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่กับครอบครัวที่เรารักไปอีกนานแสนนานค่ะ